สวัสดีค่ะเจอกับเซลนานาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนานาก็อยู่กับ MU-X Active นะคะ สีเงินโบฮีเมียนนะคะ อยู่ด้านนี้เลยค่ะ และคันนี้นะคะ ดูเผินๆนะคะ เหมือนจะเรียบๆไม่มีอะไรนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เขามีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้นะคะ ตกแต่งอะไรบ้างค่ะตามมาเลย นี่เลยค่ะสำหรับด้านหน้าเลยนะคะ ใส่ไฟตัดหมอกให้นะคะ ด้านนี้นะคะเป็นแบบ LED นะคะ สวยสว่างดูคมมากๆเลยนะแล้วก็สำหรับด้านหน้านะคะ ก็จะมีการแปะนี่เลยนี่ MU-X Active นะคะ แต่ดูนี่ค่ะ โลโก้ RS นะคะ เห็นไหมคะ มีสีเขียว lime green ด้วยอันนี้ของเบิกศูนย์เลยนะ ถ้าใครอยากติดนะคะ แจ้งนานาได้เลยนะ นี่มองด้านหน้าเผินๆนี่เหมือน RS เลยนะคล้ายๆเลยนะเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างนิดนึงจ้ะ ด้านข้างนะคะนี่เลยค่ะ ตกแต่งมาด้วยคิ้วล้อนะคะ แต่เป็นคิ้วล้อแบบสีดำด้านนะคะ เป็นแบบเล็กๆนะคะ ของร้านน้ากมลการยางนะคะ ถ้าใครอยากตกแต่งแบบเป็นคิ้วใหญ่ ๆนะคะดำเงาก็แจ้งนานาได้เลยนะคะ แล้วเห็นไหมคะล้อเดิมขนาด 17 นิ้วนะคะ เราเปลี่ยนเลยค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ รุ่น RS นะคะ ขนาด 20 นิ้วนะคะ สวยมากเลยอันนี้เป็นของเดิมของตัวรถเลยนะ เราก็เปลี่ยนให้เลยค่ะถ้าใครอยากได้นะคะ แล้วนี่นะคะ แก้มด้านข้างนี่ค่ะ นี่สีดำนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ RS อีกเช่นเคยค่ะ มีสีเขียวด้วย สวยมากๆเลยนะ ถัดมานะคะ กระจกค่ะนี่เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้ด้วยนะคะ เป็นกระจกแบบพับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะทำสีเดียวกับตัวรถนะคะ อันนี้เป็นแบบเบิกศูนย์เลยนะ ถัดลงมานะคะนี่เลยค่ะ ติดนะคะนานาแถมนะคะ เป็นติดเบ้ามือจับนะคะสี่ประตูเลยนะคะ พร้อมที่จับมือเปิดนะคะ สีดำด้านนะคะ คุมโทนเข้ากับสีตัวรถมากๆเลยนะ ติดกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมส่งมอบแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึง ข้างในดีไหมดูข้างในนิดนึงว่าข้างในทำอะไรบ้างActive นะคะ ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ย เดิมๆจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เราก็ตกแต่งนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำนะคะ เดินด้ายสีเขียว lime green นะคะ สวยงามมากๆเลย เราเปลี่ยนให้ทั้งคันเลยนะ ทั้งฝั่งด้านข้างด้วยนะคะ แล้วด้านล่างนะคะ นี่เลยนานาติดตั้งนะคะ เพิ่มนะคะเป็นพรม 6D ให้นะคะ ลูกค้าเลือกได้ 15 สีจุกๆเลยค่ะ อยากได้สีไหนบอกได้เลยนะสำหรับชุดนี้นะคะ ค่อนข้างสวยแบบว่าดูหรูหราคุมโทนมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าจ้ะ สำหรับด้านท้ายนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ด้านท้ายเนี่ยไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่มีนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงบริเวณ ambient light นะคะตรงกลางแบบนี้นะ เหมือนจะมองไม่เห็นว่าเหมือนไม่ได้ติดอะไรนะ แต่จริงๆเขาติดเป็นคาดเอวนะคะของ Freeform นะคะ จะมีคำว่า MU-X Sport นะคะ เวลาที่เราเหยียบเบรกนะ หรือเวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะ จะเห็น เดี๋ยวนานาจะขึ้น รูปไว้ให้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านท้ายนะคะนี่เลยค่ะ ตกแต่งตรงครอบไฟถอยไฟท้ายนะคะ จะเป็นสีดำเงานะคะ คล้ายๆกับรุ่น RS นะคะ แล้วก็จะมี diffuser นะคะ ตรงด้านท้ายนะคะ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปนะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตกแต่งเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ดูสวยหรูหราคุมโทนนะคะ คุมสีมากๆเลยนะคะ คันนี้ก็นานาจัดโปรให้อีกเช่นเคยนะคะ คันนี้นะคะออกรถเพียงนะคะ 99,000 บาทค่ะ กำเงินมานะคะไม่ถึง 100,000 บาทนะคะ มีทอนนะคะ ออกรถเพียง 99,000 บาทนะคะ ก็รับนะคะ MU-X Active นะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าสีเงินโบฮีเมียนนะคะ แต่งหล่อๆแบบนี้ไปได้เลย ขับกลับบ้านก่อนปีใหม่ได้เลยนะคะ ยังไงฝากไว้ด้วยละกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจนะคะ ที่กำลังดูรถ MU-X อยู่ณตอนนี้นะคะ ต้องรีบแล้วนะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ เพียงแค่เดือนนี้เดือนเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจนะคะ โทรติดต่อสอบถามนานามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0928361294 นะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวนำรถไปเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย